เข้าป่าหาเห็ดครับผม นี่คือทางควายบ้านกอกแก้วครับ นี่พี่น้อง ทางเขาป่าหาเห็ด ทางควายบ้านกอกแก้ว <laughs> ทางเก่าแก่พี่น้องนี่เห็นบ่ ฝนตกครับเมื่อคืนนี่พุ่น เดี๋ยวนี้ก็ยังลิ่นอยู่ ตกเบิดคืนเลยพี่น้อง นี่ครับฝูงควายก็ที่เดินผ่านนี่พี่น้องนี่ อ๋อ เดินซุมื้อซุมื้อย่างซุมื้อซุมื้อมันก็เป็นร่องเป็นทางไปครับนี่ เป็นทางสมัยเก่าเลยเห็นบ่ เพิ่นเอิ้นทางควาย <laughs> ทางเกวียนนั่นพี่น้อง นี่ เพิ่น เพิ่นผู้มาหาเห็ดเพิ่นก็ได้ขี่รถเข้าไปเนาะนี่ ขี่รถเข้าไปจอดไว้ตรงกลางนะครับผมนะ นี่คือบรรยากาศ ทางควายบ้านกอกแก้ว นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงพี่น้อง นี่ พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วครับ <laughs> หลังจากใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องนี่นี่ละพี่น้อง เป็นป่าซาดว่าพอรถคันนึงจอดอยู่นี่เนี่ย <laughs> เพิ่นขี่รถมาจอดตรงนี้พูด คันนึงอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น พุ่นคันนึง <laughs> โอ้รถใครนี่ คนเพิ่นมาหาเห็ดนั่นแหละ นี่ครับ มาพี่น้องมาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน เขาซาเขาลือว่าเห็ดผึ่งเห็ดปวกเห็ดละโงก ออกหลายว่าท่านพี่น้องมา มืดคักโอ้ยมันคือมืดพี่น้องพี่น้องมาเนี่ย บ่ได้เรื่องมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องใช้ไฟครับผม ใช้ไฟแล้วนะ นี่ครับ <laughs> ผมเตรียมไฟมาอยู่ เอาละทีนี้ โอ้เจอแล้วครับผมนี่ เข้ามากับพอแล้วพี่น้องนะเห็นปะ เห็นปะพี่น้องงามปะโอ้ยงามแห้งครับผมนี่ เห็ดผึ้งตองครับ สวยงามจริงๆครับผมนี่ มาแล้วมาแล้วเอาดอกแรกแหกมันครับผม ดอกแรกแหกมันบางนี้ก่อน อืม สุดยอดเลย หาดูที่ว่ามีไหม เขาจะเก็บเห็ดเชิงอนุรักษ์ครับผมสิบ่เคลียร์นะ เสียเอาเฉพาะตัวที่มันโผล่ขึ้นมาพี่น้อง อ่าตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็เอาตัวนั้น อ่าสิบ่เคลียร์ใบตองครับ เนาะ คันเขาเคลียร์เสียเห็ดมันก็ตายได้ปะเนี่ย มันโดนแดดโดนหยังเนาะ มัน นี่ครับผมงามๆเลย สวยงามแล้วครับโอ้โหอ่ะ เห็ดเขาพี่น้อง นี่ครับเป็นน้ำหมาก สวยงามครับ นี่ครับ เห็ดอีกน้องพี่น้องเนี่ย โอ้เห็ดผึ่งครับผมนี่ เห็ดผึ่งตองครับพี่น้อง ไปดูเชือกมีไหมมีไหม มีหรือเปล่า มีอีกไหม หายากครับพี่น้องมืดมันมืดไหม เขามาในป่าแล้วมันมืดครับผม มีอีกไหมโอ้เห็ดอะไรพี่น้องนี่ เห็ดอะไรครับผมนี่ เจอแล้วครับผม สองดอกครับสองดอก นี่ครับโอ้ยดอกเงาเลยพี่น้องเลย นี่ครับขาเงาเลยป้าตัวพี่น้องมันติละ <laughs> เงาครับครับ อืมมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่น้อง เป็นเห็ดสวิงครับผมนี่ ดอกงามๆเลยพี่น้องนะ นั่นครับผมพี่ โอ้ กำลังงามเลย เห็ดน้ำมาครับนี่โอ้งามเลย ทางกลางป่าโน่นไผ่พี่น้อง ทางกลางโน่นเลยพี่น้องนี่ กลางโน่นเลยครับ บรรยากาศวิเวกวังเวง บ่พอคนจักคนพี่น้องมือนี่เข้ามา หาเบิ่งเท่านี้ครับผม ดูว่าเจอหมานไหมเอ่ยหมานไหมเอ่ยโอ้ย ยังพี่น้องนี่ โอ้เหลืองเหือแล้วครับผมพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น โอ้มันโดนฝนพี่น้อง เห็นละโงกเหลือง โอ้ยนี่นี่คืออะไรป้าโถ <laughs> มันมุนเลยพี่น้องนี่ปล่อยให้เป็นเสียเนาะพี่น้องเนาะ จะได้มุนก็จะไปเอามันโอ้ยมุนหมดเลยครับผม นี่ <laughs> โดนฝนเลยพี่น้อง โดนฝนเละเลย โอ้ มันอยู่ในไอ้ ใบตองครับผมใต้ใบตองเลยนี่ โอ้ เอาได้พี่น้องพี่น้องไป ดูสิ โอ้ยมูนหมดแล้วพี่น้องเลย คันมันเบาบานขึ้นมาก็บ่พอเลยพี่น้อง แนวมันไอ้ นี่สิล่ะนี่ <laughs> บานเลย เอา เอาพ่อได้ พ่อได้เขาว่าไอ้ได้เห็ดนะพี่น้อง <laughs> ข่อยก็ได้คือกันเห็ดละโงกอ่ะ โอ้ย มาพ่อก็มาพ่อดอกบานพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องเอ้ยดอกงามแห้ง นี่ครับเห็ดเพิงตองพี่น้องเห็ดเพิงตอง งามงามงาม ออกมาเจอทางควายครับ ทางสมัยเก่าพี่น้องนี่ที่ล่ะ ฝูงควายมักจะ ฝูงควายก็สิเดินผ่านหมองนี้พี่น้องนี่ พูนคน เพิ่นหาเห็ดอยู่พูนพี่น้อง ได้บ่ล่ะ ได้บ่
บ่บ่ให้พอลุงมันม่วง
ฮะ
โอ้ยย่างมาเบิ่งหน้าเขาใส่ปุ๋ยให้
โอ้ก็เลยมาแวะเบิ่งเห็ดบ่
โอ้ยชมพู่ชมพู่อยู่เห็นเหรอ
เห็ดอีหยังอ่ะ
ไปได้บ่จังม่วงเลยลุง
จักมงเราบ่ฮู้กัน ไปเบิ่งดู โอ้หาแถวนี้บ่นี่
โอ้ยมาเบิ่งหน้านั่นเบิ่งสาวเห็นเขาได้เห็ดกันโอ้ยมาส่องมือก่อน
อื ม
ย่างเขาใส่ปุ๋ยให้เลย
อันนี้เห็ดขาว
เห็ดขาวก็เอาไปลุง
เห็ดขาวก็กินได้เนาะ
กินได้เบิด
<laughs> ผม สมัยก่อนผมมาหาผมก็หาแถวนี้แหล้ว นี่เห็ดยองนี่ เห็ดยองสวิง นี่ครับ เห็ดยองสวิงพี่น้อง เห็ดตัวนี้ก็แซ่บครับผมนี่ กินแซ่บเพื่อกันนั่น งามอยู่ อืม อุ้ย นี่ครับ นี่เตะไปต้องที่พี่น้องนั่นเห็นบ่ ขายาวจน อืม กำลังงามเลยพี่น้องเด้อ เห็ดจองสวิงครับนี่อยู่นี่ใต้ใบตองนี่ <laughs> บ่เปิดออกก็บ่พอพี่น้องเอ้ย นี่ครับงามดีครับ
เห็ดสวีมันออกเป็นหมู่เลยลุง
นี่ออกเป็นหมูดีเนาะ ป้าโธ่ เป็นสิบเลยนี่
ลุงแม่ได้หมู่นึง
อืม กำลังงามเลยเดี๋ยวนี้
เบิ่งหน้าตาเห็ด
โอ
โอ้ยมาเบิ่งเขาใส่ปุ๋ยก็เลยย่างมาหาเห็ดโอ้ย
้ ได้บ่ล่ะ
โอ้ยเต็มกระตาคนเพิ่นมาแต่
คนมาตั้งเช้าที่นี่เนาะ
เฮ็ดหยังเลยเนี่ย บ่ซุ่มเนี่ย ไอ้ยูทูบ
เห็ดจ้องสวิงเห็ดจ้องสวิงเห็ดละโงกเห็ดเพิงมีสารพัดเห็ดร่อน
มาโดนหรอบ่
ผมมาบางตีห้ากว่าหกโมงอะนะเปิดผมดู
เต็มกระตา
โอ้เห็ดเพิงลองไงคักเดี๋ยววะ
นี่ดอกงามๆ
<laughs> จะมันจะโน่นไหนนี่
มาข้างล่าง
โอ้มาทั้งคุณนะ
ไปลองเบิ่ง
เออ ครับเห็ดเพิงครับนี่ <laughs> กินคือกิน นี่ครับผม <laughs> งามครับ งามพี่น้องงามเอ้ยนี่ครับเห็นบ่นี่พี่น้องนี่นี่จริงเขาจะออกอย่างนี้ครับผมนี่โอ้ยดอกงามเนี่ยงามแม่งพี่น้องนะนั่นเมื่อกี้ล่ะนี่ครับ โอ้งามครับผม สวยงามครับโอ้ยงามอีหลีพี่น้องนี่เห็ดเพิงตองครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเห็นลี่นี่ครับเบิ่งห้อน้ำไหลพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ครับซ่อนได้นั่นบ่นั่นอืมใส่มึงดูโอ้งามมันดีวะพี่น้องมึงจีล่ะเอ้า
อืม
งามคักเนาะ
อ๋อจะกิน
ออกมาแล้วครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ได้หลายเติบอยู่ครับผมพอได้แกงอย่างมื้อนี้นี่เครื่องกระตานี่เห็ดร่วมครับมีทั้งเห็ดเพิงเห็ดละโงกเห็ดหน้าขาวเห็ดย่องสวิงพี่น้องนี่นี่ครับทางควายพี่น้องนี่ครับพี่ล่ะบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครับนี่เอาขอบคุณขอบคุณทุกแรงใจนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ